งัวเฟรมใหญ่แดงดีลูกตัวเมียแล้วก็แม่ติดท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แล้วเนาะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับอาจารย์นี่
ท้องกันซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
อันนี้ไส้แยกเพศบ่ครับ
แยกเพศครับ
ตัวนี้ท้องซีไว้แยกเพศเป็นงัวที่ตัวใหญ่แล้วก็แดงดีเด้อครับเด้อนี่ผู้ใดอยากจะได้มาขอแบ่งแล้วเอาครับพี่น้องมันใกล้ออกแล้วตินะ
<laughs>
นมคือใหญ่ใส่อาจารย์
ห้วยเดือนหน้านี่แล้วเดือนมิถุนา
กินน่องมันบ่ครับนี่
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บุญชูกะสิพาพี่พาน้องมาเอาอ่างัวใหญ่งัวงามนะครับพี่น้องครับอยู่ทางเขตของอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะมื้อนี้มีมาเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเด้อ
แดงแดง แดง
อ่านี่เด้อก็เป็นอ่าวัวตัวใหญ่ๆแม่ลูกนะครับเนาะเฟรมใหญ่มากๆเลยครับพี่น้องครับใครอยากจะได้งัวงามอ่ากติภาพมาเบิ่งกันในคลิปนี้ซึ่งพิกัดนะครับพี่น้องครับของอ่าคอกนี่ก็อยู่ที่บ้านดูน้อยตำบลดูน้อยอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นกะสิพาอ่า มีงัวมาให้พี่ให้น้องนี่เป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อพี่น้องครับ
แดงผูกไว้นะแดง
อ่าเดี๋ยวจะพามาเบิ่งกันเนาะเป็นงัวของผู้ใดเพิ่นจะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าแม่ลูกนี่แม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องก่อนอื่นก็ไปทักทายกับทั้งเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับ
ครับผมครู่บุญรวมพุทธล่าบันดูน้อยครับ
อ่ะนี่นะครับคอกของอาจารย์บุญร่วมนะครับเนาะมื้อนี้ผมมีงัวใหญ่มาเปิดเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่แรกกันครับพี่น้องครับคู่แรกนี่ต้องบอกว่าอ่าเห็นอาจารย์นี่แล้วว่านี่เป็นแม่ลูกแม่ติดท้องนะครับแม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อตัวบักใหญ่พร้อมนะครับเนาะอ่าอาจารย์เดี๋ยวขอเบิ้งใบนะครับลูกของอ่าตัวใดแน่ครับ อ่ะเอา
อันอันนี้ครับ
อันนี้เป็นอ่า
ผสมอัน เค เอฟ สามหนึ่ง
อันนี้คือใบทองนะครับเนาะ
ครับใบทอง
อันนี้ ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับครับ
ของตัวใหญ่ๆครับพี่น้องส้นสูงเนี่ยน่าจะร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องร้อยห้าสิบห้าบวกแล้วล่ะตัวนี้อ่าใหญ่ๆเลยตัวนี้ทองกับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อพี่น้องครับนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดให้แล้วก็ ตัวนี้ผสมวันที่สิบเอ็ดกันยาหกสี่นะครับเนาะกำหนดคลอดนี่กะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาหกห้าเอ้าท้องใหญ่แล้วตัวนี้อาจารย์
ครับครับท้องใหญ่ใกล้สิคลอดแล้วเด้
อ่ะ ท้องใกล้สิคลอดแล้วนะครับพี่น้องครับเดือนหน้านี่แม่คลอดไหมครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกนะครับลูกนี่เป็นลูกตัว
ลูก ซีไว้ครับ
ตัวเมียของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับเด้อเดี๋ยวผมสิ
ได้
อ่าไปเบิ้งลูกนะครับพี่น้องครับนี่ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาอ่าเยี่ยมมาชมเอาเลยนะครับเนาะคู่นี้ใหญ่ๆเลยเด้อครับพี่น้องเอาอยากจะได้คู่นี้ตัวเมียสวยๆแดงดีทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่าแดงดีเลยตัวเมีย ตัวไอ้ลูกก็จะสูงร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อครับเด้อเอามาฟังราคากันคู่นี้อาจารย์เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับหัวหน้า
อ่าเปิดไว้สองแสนถ้วนนะครับพี่น้องครับเป็นงวดเฟรมใหญ่แดงดีลูกตัวเมียแล้วก็แม่ติดท้อง เค เอฟ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเดี๋ยวเบิ้งตัวเนื้อหนังหนาๆยุ่งอยู่ย่นๆตัวลูกนี่สวยงามเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยหายสนิทเลยเด้อครับพี่น้องครับแผลนี่อ่าเขาหายสนิทแล้วนะครับนี่เบิ้งทายยางเลยนะครับเนาะเอาเดี๋ยวจังเบิ้งกันอีกนะครับพี่น้องครับนี่ไปเบิ้งแม่กันต่อครับพี่น้องครับนี่แม่ท้องนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ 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 อ่า
อ่านี่นี่นะครับเด้อดำๆบดๆเงาหางนี่ยางใหญ่เด้อแหละครับพี่น้องแผ่นหลัง
ครับ ครับเชียงเชียงดีหัวหน้า
หนาๆเลย เป็นง้อเชื่องๆนะครับพี่น้องใครอยากจะได้ง้อใหญ่ไปเลี้ยงนะครับเด้อเอา
ครับเชียง เชียงดี
ฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งสี่สามแปดครับ
ครับผม
คู่คู่ร่วมครับ
ครูบุญร่วมนะครับพี่น้อง
ครับ
ง้อครูนี่มีตำหนิตรงไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
บอเด้
ไม่มีตำหนิ
รับประกันครับ
รับประกันตำหนิราคานี่ส่งฟรีให้น้ำบ่ครับ
ส่งร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีให้ร้อยกิโลด้วยครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ
ต่อต่อรองได้หัวหน้า
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าส่วนหนานะครับเด้อนี่แหละตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องให้ลูกแดงๆใหญ่ๆเลยแข้งขาโครงสร้างบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่วัวเชื่องๆครับผมเอาผู้ใดอ่าสนใจอยากได้นะครับเนาะก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้หรือว่ามาเบิ้งอ่าอยู่หน้าคอกในคอกใดเด้อครับพี่น้องครับอ่า
ครับ
นี่
ครับ
อ่ะลองจุงยางให้เบิ้งนะครับอาจารย์ครับนี่กินดีตะไนครับพี่น้องครับเออ
กินดีด้วยกินยาดีดี
ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอาเดินเดินเดินอ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเบิ้งมุ้งกว้างๆสองแสนบักใหญ่เด้อครับได้โค้มบักใหญ่เลยครับพี่น้องท้องอ่านี่ลูกมันนะครับเนาะ
ครับ
นี่จะเบิ้งลูกชัดๆเด้อครับเด้อนะนะ
มันตื่นกล้องหัวหน้าบุญชู
นี่นะครับ <laughs> ตื่นคนรอได้ยินเสียงคนรอบ่ได้ครับพี่น้องว่าไปคอกได้คอกนั่นพี่น้อง
มันตื่นกล้อง
เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกอีกชัดๆนะครับเนาะอ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับตัวใหญ่เด้อครับเด้ออ่ะนี่หนังหนาๆแดงๆเลยนะครับนี่ไม่เคยเห็นคนหล่อเลยนะครับพี่น้องนี่ย่องตั้งงวดอะไรเมียก็เครียดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> เอานี่
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งครูต่อไปครับพี่น้องครับอยู่ในคอกกับมีอีกนะครับได้จังแม่ลูกมูนี่ครับแล้วก็งัวท้องตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับพุ่นตัวนี้ก็ใหญ่บ่แพ้กันสูงนี่ก็สิบ่เป็นร้อยหกสิบพุ่นติร้อยห้าสิบห้าบวกตัวบักใหญ่เลยเอาเดี๋ยวมาเบิ่งครูต่อไปครับพี่น้องอ่า คู่ต่อไปนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เป็นแม่ลูกคือกันนะครับใหญ่คือกันครับพี่น้องครับนี่
ครับ ครับ
แม่ลูกตัวตัวผู้นะครับอาจารย์เนาะ
ครับตัวลูกตัวผู้ครับ
อ่ะ ลูกตัวผู้ตัวนี้เป็นลูกของอ่า
อัน
เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ
ครับครับ
ลูก เค เอฟ หกแปด ตัวนี้เกิดวันที่อ่าสองเดือนมกราคมนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอากระไรเอาจากเดือนพี่น้องครับเกิดช่วงปีใหม่ว่าหันนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่นี่เห็นผสมแล้วครับตัวได้ครับอาจารย์ใบเมื่อกี้
นี่นี่นี่
ใส่วีโก้สองล้านนะครับพี่น้องครับผสมกับวีโก้สองล้าน
หมอเพิ่นว่าแยกเพศ
อันนี้ใส่อ่าแบบแยกเพศให้นะครับพี่น้องครับเซ็กซิ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับผสมวันที่อ่า
วัน
ผสมยี่สิบเอ็ดพฤษภาหกห้าเด้อครับพี่น้องครับกำหนดข้อกับวันที่สามมีนาหกหกนะครับเด้ออ่างวดตัวนี้ให้ลูกมาได้จักตัวครับอาจารย์ครับ
นี่นี่ตัวแรกได้หัวหน้า
ลูกแรกแล้วก็ที่ผสมวิโก้ไว้นี่เป็นงวดลูกสองนะครับพี่น้องครับ
ลูกลูกสองครับ
ลูกที่สองในท้องที่ผสมไว้
ครับ
นี่เขาเหียนเหียนอยู่ตัวลูกในกล้ามเนื้อหนาดีเป็นลูกตัวผู้นะครับตัวนี้เด้อพี่น้องครับอ่ะกินดีเป็นตะนายเลยนะครับพี่น้องนี่ใหญ่ๆเลยตัวนี้เอานี่แหละครับตัวนี้ก็ที่สูงร้อยห้าสิบบวก
เชียงเชียงดี
เชื่องเชื่องคือกันนะครับอาจารย์
ห้า ห้าสิบสี่
อันนี้สูงร้อยห้าสิบสี่นะครับเด้ออาจารย์เพิ่นวัดให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ วัดเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าห้าสิบสี่นะครับพี่น้องครับเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เก้าสิบสี่แม่ลูก
คู่นี้เปิดไว้เก้าสิบสี่เองนะครับพี่น้องเป็นงัวเฟรมใหญ่ได้แม่ลูกแล้วก็แม่ผสมกับวีโก้สองล้านไว้ให้แล้วเด้อครับเด้อบัก
แยกเพศได้หัวหน้า
ใส่แยกเพศพร้อมนะครับเนาะบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับอ่านี่งัวแบบนี้เบิ่งกันให้ลูกมากครับพี่น้องครับนี่แข้งขากระดูกใหญ่ๆงัวเชื่องๆพร้อมนะครับเนาะ
ต่อรองได้อีกหัวหน้า
อ่ะต่อรองได้เด้อครับเด้ออ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านท้ายนะครับพี่น้องครับนี่
มันมันนอนฉี่ตม
อันนี้จิ้มใหญ่ๆอันนี้งัวธรรมชาติครับพี่น้องครับอ่าอ่ะนี่นะครับเด้อส่วนท้ายส่วนหางอ่านมกับบ่มีตำหนินะครับสีหัวอยู่นะครับเนาะ
บอบอ ซีซีซีหัวอยู่
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนิเอาพี่น้องครับใครอยากจะได้งัวใหญ่มาเอาอยู่นี่ครับข้อของอาจารย์บุญร่วมนะครับเนาะตัวใหญ่ๆเลยนะครับลูก เค หกแปด ตัวนี้อ่ะใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้องอ่ะนี่นะครับ
เชียงดีเลยหัวหน้า
เชื่องเชื่องนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งไอ้เบิ้งลูกชัดๆเด้อครับพี่น้องครับนี่ลูก เค เอฟ หกแปด เด้อครับเด้อใครอยากจะได้อนาคตพอพันธุ์ครับเอาคูนี่ไปนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวบัดนี้นอกจากเที่ยวมาไทยนี่พี่น้องครับในคอกมีอีกอยู่ที่ไผอยากจะได้ก็มาเบิ้งเอานะครับอ่ะมีแม่ลูกแล้วก็นี่ที่เด็ดตัวหนึ่งพี่น้องครับสีไอ้หายากๆครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ <laughs> ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับอาจารย์นี่
ท่องเงินซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
อันนี้ใส่แยกเพศบ่ครับ
แยกเพศครับ
ตัวนี้ท้องซีไว้แยกเพศเป็นงัวที่ตัวใหญ่แล้วก็แดงดีเด้อครับเด้อนี่ผู้ใดอยากจะได้มาขอแบ่งแล้วเอาครับพี่น้องมันใกล้ออกแล้วตินะนมคือใหญ่แท้อาจารย์
ห้อยเดือนหน้านี่แล้วเดือนมิถุนา
กินน่องมันบ่ครับนี่
ครับครับ
อันนี้เตรียมกินน่องเลยครับพี่น้องครับสูงอยู่เท่าไหร่อาจารย์ตัวนี้
อันนี้สูงร้อยห้าสิบห้าบวก
ห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกที่สองครับในท้อง
ลูกที่ ลูกที่สองในท้องนะครับพี่น้องครับ
แม่แม่ลูกแม่เด้ตัวนั้นขายไปเแปดหมื่นเจ็ดพัน
ลูกตัวตัวแรกมันบ่
ครับ
ลูกตัวแรกขายไปแปดหมื่นกว่าครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้งัวเฟียมใหญ่เตรียมไปกินน้องกะตัวนี้มาแอลแล้วเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่เด้อครับเด้ออันนี้ก็ขายกันบ่ครับอาจารย์
<laughs> ครับครับคุยกันได้คุยกันได้
ขันไผอยาก เออไผอยากได้มาเยี่ยมหน้าคอกเบิ้งพี่น้องครับเอา
ครับ ครับ
นี่ อ่ะนี่ให้เบิ้งรูปร่างหน้าตาเด้อครับเด้อพี่น้อง
เชียงดีครับเขาน่ะ
ตัวนี้งัวเฉียงๆเห็นบ่
ครับ
นี่น่ะคนคนรอมาใหม่ยังบ่อายเลยนี่เห็น
เชียงดี เออว่าไอ
เห็นบ่ นี่หัวหูบดดีเด้อครับแข้งขาโครงสร้างใหญ่ครับตัวนี้พี่น้อง
เชียง ครับ
อ่ะ
ชิมชิมหันชีหลังเสมอ
<laughs> ขี่หลังได้เด้อครับพี่น้องครับนี่เด้อ
ครับ
อ๋อนี่อีกคู่หนึ่งทางนี่พี่น้องครับ
อันนี้ลูกซี่ไว้
ตัวนี้ลูกซีไว้ลูกตัวผู้อันนี้กันกะขายกันมันว่าขนาด
หันมีผู้มักกะขาย
มีผู้มากับไม่เอาเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมมาชมคอกเอานี่อยากออกมาน้ำมูใครพี่น้องแต่ว่าบ่ออกมาดอก
อ่า
นี่ ให้เฉพาะไอ้คู่สองคู่นี่ให้เบื้องก้อนนะครับที่เปิดราคาให้เห็น
ครับ ครับ
ที่เหลืออยากได้ก็มาคุยเอานะครับ
ครับ
นี่เบื้องตัวนี้นะครับเด้อเห็นชัดเบื้องเขาตัวนี้พี่น้องครับเห็นให้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อ เออนี่นะครับนี่นางงามประจำคอกพี่น้องครับ อ่ะ นี่ อ่ะอยากได้มาเลยนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้
เพิ่นอันหมอเพิ่นมาฉีดยาลัมปีสกินมือบ้านน่ะมันเลยเป็นแฉะ
โอ้ฉีดลัมปีสกินให้แล้วนะครับเนาะบ่แค่เด้อครับเออนี่
เออ
อ่ะนี่แหละครับสวยๆงามๆเลยแล้วก็ย้ำนะครับไอ้คู่นี่นี่ท้องที่ใดก่อนอาจารย์ในในท้องนี่
อันท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องครับ
อืม
อ่ะ
ท้องที่สอง
ยังไงเลยตัวนี้
ครับ
เอาก้อนปิดคลิปผมก็ขอวนมองอีกแค่รอบนะครับพี่น้องบ่มีตำหนิดอกมื้อนี้ อ่ะ ตัวใหญ่ครับอีหลีครับผมเอามาเยี่ยมมาชมหน้าคอกเอาครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะแยกนะครับเนาะอ่าจังมาคุยกันเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
มันมันสิไว้ก่อนท้องเลยน่ะ
ก้อนทองลูกซื้อไว้จังไหนครับอาจารย์
ลูกสิไว้อี บุญหยังก่อน
ก้อนคำ เออ
บุญ บุญยู
บุญยูเอาก็ใส่ซื้อบุญสู้รถเปียกัน <laughs> อันนี้ก้อนก้อนคำคือใส่ซื้อว่าบุญยูครับอาจารย์
อีบุญยู จะมันนั่น <laughs> ได้ดึงออก
โอ้ในแม่นบ่นี่อ๋อ
ได้ยูออก
เออ
ดึงออก
ผมจะให้เปลี่ยนให้เป็นนางบุญสู้เด้อครับอันนี้เด้อ
โอ้ยเอาบุญยูละ
อ๋อนี่ เห็นชัดไหมครับนี่พี่น้องอ่ะ <laughs> นี่เด้อครับเด้อบุญยูว่าซั่นครับอ๋อ
อ่า
นี่เห็นชัดแล้วมากินดีเถอะล่ะลูกอ่ะ
อ่า
นี่บ่ต้องปิดคลิปดอกเบิ่งว่าอยู่นี่มันงามเนาะ
อ่า
อาไผอยากได้มาเยี่ยมมาชมเอาครับพี่น้องครับบ้านเอ่อข้อของอาจารย์บุญร่วมนะครับเนาะมื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
เอาไผอยากได้ง่วงงามมาเอาอยู่อำเภอจตุปีครับพี่น้องครับอ่าสวยงามมาก
คุย คุยถือข้อกันส่งส่งฟรีร้อยร้อยร้อยห้าสิบโล
ฟรี เออถูกคอส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบโลว่าซั่นครับพี่น้องครับ <laughs> เอา
ครับ
อยากได้ตัวไหนมาเยี่ยมมาชมมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่งส ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง